ในปัจจุบันนี้รถ MPV Crossover และรถอเนกประสงค์นะครับได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยรูปแบบของรถที่เอื้อประโยชน์ต่อการใช้งานหลากแบบ ทั้งคนที่มีธุรกิจคนใช้งานส่วนตัวคนที่ต้องบรรทุกของท่านผู้ชมครับในปี 2017 เนี่ยรถยนต์นั่ง MPV กึ่งอเนกประสงค์ลักษณะนี้นะครับ มีอัตราส่วนเป็นประมาณ 4% ของตลาดเมื่อเทียบกับรถยนต์นั่งในรูปแบบอื่นๆ แต่ในปี 2021 นี่นะครับเพิ่มจำนวนเป็น 8% แล้วเพิ่มอัตราส่วนเป็น 8% นะครับแสดงให้เห็นว่าความนิยมของรถประเภทนี้กำลังเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามีผู้เล่นหลักอยู่แค่ 2 รายนะครับก็คือ ตัวแรก Mitsubishi Xpander ตัวที่ 2 ก็คือ Suzuki XL7 รวมไปถึง Suzuki Ertiga นะครับซึ่งรถทั้ง2คันนั้นจริงๆก็คือรถคันเดียวกันนี่แหละแต่ว่าต่างกันที่รูปแบบการตกแต่งและการ set up นิดหน่อย แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมเรามีผู้เล่นหน้าใหม่มาและผม มีความรู้สึกเชื่อเหลือเกินว่า ไอ้2ตัวที่อยู่ในตลาดก่อนหน้านี้มันต้องร้อนๆบัลลังก์กันบ้างละ ท่านผู้ชมครับนี่คือ Toyota Veloz ครับผม ในระหว่างที่ท่านดูคลิปนี้อยู่นะครับ Toyota Veloz ก็น่าจะเริ่มเปิดรับจองตามโชว์รูมต่างๆแล้วเรื่องราคาขณะที่ทำคลิปเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับแต่ว่า พูดง่ายๆนะ Xpander ราคาประมาณเท่าไหร่ผมเชื่อว่า Veloz ไม่หนีจากกันเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู อุปกรณ์ต่างๆมาให้มาไม่ขี้เหร่ไม่เหมือน Toyota ทั่วไปอุปกรณ์นี้มาผมบอกตรงนะครับ เจ้าของ Corolla Cross บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ใส่มาให้ในรถเราบ้างวะ จะมีอะไรรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ โครงสร้างตัวถังและความเปลี่ยนแปลงหลักๆเราพูดกันเลยนะ ตัวถังของ Veloz ตอนนี้นะครับเป็นโครงสร้างแบบ Daihatsu New Global Architecture หรือ DNGA ไม่ใช่ TNGA นะครับเป็น DNGA Daihatsu เพราะตอนนี้เนี่ย Daihatsu กับ Toyota เขาเป็นเพื่อนกันเขาร่วมพัฒนาสิ่งต่างๆร่วมกันเพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้อย่าเห็นชื่อ Daihatsu แล้วมองว่าเป็นรถเล็กเสมอไปแล้วมันจะกระจอกมันไม่ได้กระจอกขนาดนั้นเขาทุ่มทุนในการพัฒนาโครงสร้างใหม่นี้พอสมควรนะครับจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเมื่อเทียบกับ Avanza Generation ที่แล้วนะครับก็คือข้อแรก Avanza Generation 1 กับ 2 นั้นจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเครื่องยนต์วางตามยาว แต่ใน Generation ล่าสุดนี้ครับท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นรถเครื่องวางขวางขับเคลื่อนล้อหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบส่งกำลังจากเดิมที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะออโต้ 4 สปีด ตอนนี้ก็เป็น CVT หรือเกียร์หนังสติ๊กก็แหละ แล้วแต่คนจะเรียก มาพูดกันถึงรูปโฉมภายนอกกันก่อนเลยนะครับผม กระจังหน้าอย่างที่เห็นเนี่ยมันมีความคล้ายกับเจ้า Corolla Cross แต่ว่าก็มีการปรับปรุงรูปแบบดีไซน์ให้เหมาะกับการเป็นรถทรงสูง สวยหรือไม่สวยไม่รู้ส่วนตัวผมว่ามันก็จะมีความ เป็นกระโห้หน่อยๆ แต่มันก็เป็นกระโห้ที่ดู โอเค ในสายตาผมดูมีความทันสมัย ดูมีความลุยกำลังดีไม่น่ารักเกินไป แล้วก็ไม่ดูโหดเกินไปนะครับ จุดเด่นของ เจ้า Veloz อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นถูกสุดหรือรุ่นแพงอ่ะมันมีอยู่ 2 รุ่นรุ่นย่อยเนี่ยรุ่นถูกหรือรุ่นแพงคุณได้เหมือนกันก็คือไฟหน้า LED แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับ Daytime Running Light <laughs> มีให้อยู่แล้ว แต่ที่เหนือความคาดหมายมากไม่คิดว่าจะมีในรถราคาระดับนี้ก็คือ ไฟเลี้ยวหน้าแบบ Sequential ครับ หรือที่ผมชอบเรียกว่าเป็นไฟรถกู้ภัยทางด่วนอ่ะมันจะแบบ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 เงี้ยไฟเลี้ยวนะ แต่ มันมีจุดที่หาไม่ออกอยู่ 2 อย่าง ข้อแรกไฟตัดหมอกมีมาให้ตั้งแต่ตัวล่างก็จริงนะครับ แต่เป็นไฟตัดหมอกฮาโลเจนเหลืองอ่ะ อันนี้ยังพอทำใจ แต่ไฟเลี้ยวด้านหลังเนี่ย ในขณะที่ไฟเลี้ยวหน้าเป็นแบบ sequential นะกำลังสวยเลย ไฟเลี้ยวหลังเป็นแบบธรรมดา ด้านข้างนี้คุณจะเห็นได้ว่าล้ออลลอยเนี่ยเป็นขนาด 17 นิ้ว ในรุ่นพรีเมียมตัวท็อปนี่นะครับจะใช้ล้อขนาด 17 นิ้วนะ 17 นิ้วในตลาดระดับนี้มีคนเดียวที่ใช้ก็คือ Xpander Cross ยางที่ใช้เนี่ยจะเป็น ขนาด 205 ซีรีส์ 50 ขอบ 17 แต่ถ้ารุ่น Smart ตัวรองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นขนาด 195 60 ขอบ 16 แทนนะครับผมซึ่ง ไม่รู้เขาจะมีรถมาให้โชว์ป่ะถ้ามีเดี๋ยวพาไปให้ดูนะครับ ส่วนด้านท้ายของรถอันนี้ผมชอบมากคุณ คือปกติรถระดับ Avanza หรือระดับเล็กเนี่ย ด้านท้ายปกติเขาจะดีไซน์กันแบบ อ่ะแอบประหยัดนิดนึง มี ไฟท้ายทรงที่ธรรมดาอาจจะอย่างมากก็มี LED guiding light ข้างใน แต่คุณผู้ชมสำหรับ Toyota Veloz เนี่ย เขาจัดมิติส่วนทรงของไฟท้ายมาเนี่ยดูแล้วไม่ได้นึกถึงรถราคาถูกๆนะ ไฟท้ายเนี่ยดูแล้วนึกถึงรถระดับ Lexus เลย คือหมายถึงรูปทรงและดีไซน์นะครับ การเล่นส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆนะ ไม่ได้แปลว่ากูไม่ได้บอกว่าท้ายเหมือน Lexus นะลูกนะ มันไม่ได้พรีเมียมขนาดนั้น ด้านท้ายเนี่ยจะมี LED guiding light นะครับ เป็นดีไซน์แนวปัจจุบันที่นิยมกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นถูกหรือรุ่นแพง คุณได้ LED guiding light หมด แต่ไฟเลี้ยวอย่างที่บอก เสียดายแม่ ให้ไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาซะอย่างนั้นทำไมไม่แบบ ผมว่าที่จะใส่ไฟเลี้ยวมันไม่ค่อยมีไงมันเป็น ช่องแค่นี้คุณจะมาช่องกว้าง 2-3 นิ้วคุณจะมาแบบแบบก็เปลืองเขาก็คิดถูกของเขาแล้วแหละด้านท้ายออกแบบให้ดูเหมือน เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับตรงขอบหลังคานี่จะมีการไล่ระดับขึ้นแล้วก็เป็นเส้นขึ้นมาอย่างนี้มันดูต่อเนื่องเข้ากันดีเฮ้ยตรงรายละเอียดตรงนี้ผมว่าทำมาใช้ได้มันดูไม่จืดหรอกผมว่าถ้ามองทั้งคันเนี่ยอ่ะ Xpander ใช่ไหม Xpander เป็นคู่แข่ง Xpander เนี่ยภายนอกอ่ะด้านหน้าเนี่ยสวยดูล้ำยุค แต่ว่าด้านท้ายเนี่ยผมว่า Veloz ดูสวยกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าใครคิดไม่เหมือนกันไม่เป็นไรอย่าคิดมากมันเป็นเรื่องของรสนิยม เปิดกระโปรงลองดูนะครับเครื่องยนต์ของเจ้า Veloz เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์แบบ 2NR VE นะครับ 2NR VE รหัสเครื่องเนี่ยดูเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ แรงม้าสูงสุดแจ้งไว้ที่106แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่138นิวตันเมตร ถ้าว่ากันเรื่องพละกำลังเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้เด่นไปกว่าเพื่อนร่วม segment นะครับ แรงม้าแรงบิดอยู่ประมาณนี้กันทั้งนั้นแต่จุดหนึ่งที่ผมสงสัยมากเลยคือ ข้อแรก ไอ้ของหรูๆทั้งหมดเนี่ย มึงไปหักต้นทุนมาจากใครในห้องเครื่องใช่ไหม โอ้โหห้องเครื่องนี่ดูแบบ แบบ มีเส้นมีสายมีอะไรโอ้ยอย่างกำลังมนุษย์ต่างดาว นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มองลงไปข้างล่างนะ คุณจะพบกับความโล่งสบาย นะฮะไม่มีอะไรปิดทั้งสิ้น เห็น header เห็นสายออกซิเจนเซนเซอร์แล้วก็เห็นพื้นข้างล่างอ่ะถ้ายื่นเท้าเข้าไปนี่แบบ Hello Hello sir เห็นเงาอยู่นี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับพอผมลงมาจากรถแล้วเพิ่งสังเกตเห็นครับเห็นไหมครับ นี่ล้อหลังนะดิสหลัง ข้างหน้าไม่มีทางเป็น drum อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ดิสเบรก4ล้อ และที่สำคัญก็คือ ทั้งรุ่น Smart ตัวเริ่มต้นและรุ่นพรีเมียมตัวท็อปนะครับ ดิสเบรก4ล้อทั้งคู่ เอาดิเอาดิ นี่ครับ เนี่ย ขนาดโตใช้ได้เลยนะ แต่ว่าต้องเอาเบาะแถว3ลงถ้าไม่เอาเบาะแถว3ลงผมอาจจะเข้ามานั่งอย่างนี้ไม่ได้ก็ได้ ใส่ของใหญ่ๆน่าจะได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยทดสอบโช้คหลังนิดนึงนะครับ การเอาเบาะแถว3ลงนะครับ ดึงตรงนี้ พับลง เวลาจะเอากลับขึ้น มีเชือกอยู่นะครับ ตรงดึงตรงนี้ออกมา operation ง่ายๆ simple simple แบบนี้ เห็นไหมว่าพอดึงเบาะขึ้นปุ๊บ ที่ด้านท้ายตรงนี้เหลืออีกประมาณฟุตเศษเอง นะครับ เบาะตัวนี้ เอนได้อีกไหมอ่ะ ฟุตดึงอันนี้ อ่ะเอนลงมาได้ เอนลงมาอย่างนี้ได้อ่ะโอเคใช้ได้ใช้ได้ เปิดไปด้วยระบบโช้คเปล่าๆไม่มี ฝาท้ายไฟฟ้าอะไร นะมันก็คงต้องมี option บางอย่างแหละที่เหลือไว้ให้พวกรุ่นพี่ๆเขา ได้มีเรื่องคุยบ้าง นี่คือพื้นที่ด้านท้ายนะครับที่พับเบาะแถว3ลงไปนะฮะ กว้างกว้างพอสมควรเลย ใหญ่ใช้ได้เลย ส่วนตรงนี้ก็คือพื้นที่ตรงเบาะแถว3นะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดว่าคนเบาะแถว2ปรับเบาะไว้ประมาณนี้นะฮะ เบาะแถว3เนี่ยไม่มีที่วางขาเลยเห็นไหมครับ เนื้อที่วางขามีนิดเดียวเลยต้องให้คนเบาะแถว2เนี่ยช่วยเลื่อนเบาะไปข้างหน้าซะหน่อย ถ้าพูดเรื่องพื้นที่เบาะแถว3เนี่ย เท่าที่ดูนะผมว่า XL7 น่าจะได้เปรียบกว่าอันนี้จะเล็กกว่า อ่ะเรามาเล่นประตูหลังกันต่อ นี่ช่องเปิดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะ segment นี้อย่าง Xpander กับ XL7 ผมรู้สึกว่าถ้ากะด้วยสายตาอย่างเดียวเนี่ย XL7 นะครับ XL7 กับเจ้า Veloz เนี่ยขนาดประตูดูใหญ่สุดแต่เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งนะฮะ ตำแหน่งของเบาะหน้าตัวนี้ ก็คือตำแหน่งที่ผมนั่งขับแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าอีกประมาณ 2-3 นิ้วดูนะฮะ เนี่ยพื้นที่วางขาเยอะ เหลือเฟือสบายเบาะหลัง ก็นั่งได้โอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเอา พนักพิงหัวขึ้นนะครับแล้วก็ลองพิงดูก็ เฮ้ยเรื่องความสบายใช้ได้ เรื่องความนุ่มของตัวเบาะเวลานั่งลงไปเนี่ยหลังหัวไข่ไหลตูดผมว่า มันสบายกว่า Xpander สบายกว่า XL7 คือ XL7 เนี่ยจะแปลกคือเบาะเนี่ยนั่งแล้วยู่ คือไม่ใช่ว่ากูอ้วนแล้วเบาะมันเลยยู่นะคือคนผอมๆนั่งก็รู้สึกได้ว่าเบาะของ Suzuki เนี่ยมักจะยู่ตัว ของ Xpander เนี่ยจะแข็ง แล้วก็นุ่มนิดๆข้างนอก แต่ของ Veloz เนี่ยตัวเบาะเนี่ยนั่งแล้วรู้สึก ความแข็งมันกำลังดี มันอาจจะกำลังดีกับน้ำหนักของผมนะแต่ว่าน้ำหนักของคุณนี่ไม่แน่ใจอ่ะนี่คือตำแหน่งตั้งตรงนะครับตั้งตรงจิตพนิชการ อ่ะแล้วก็เอนลงไปหน่อย แบบนี้ผมว่ากำลังสบายกำลังสบาย แล้วก็เอนลงไปอีกได้ไหม โอเคเลย เบาะปรับเอนได้นะครับนี่ ถ้าเกิดว่าหลุนมาข้างหน้าก็คือพับยกแบบนี้แล้วก็เข้าไปนั่งเบาะแถว3ได้ ต้องดึงเชือกที่เท้าแขนตรงกลางต้องดึงเชือกเอามาดึงไอ้นี่มาอีกอ่ะโอเคทุลักทุเลจริงๆกู อ่ะแต่ว่า มันก็ใช้เท้าแขนได้ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะผมสูง180ผมเท้าแขนนี่ยัง ได้โอเคอยู่ข้างบนนี่ก็มีช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ให้ฝั่งละ2ช่อง มีแผ่นบังลมแอร์มาให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีสวิตช์ปรับแรงลมแอร์1 2 3 4 speed ข้างหลังเนี่ยจะปรับได้เฉพาะแรงลมแอร์นะแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ข้างหน้า มีสวิตช์ไฟแยกให้นะครับวิธีการปรับช่องแอร์เขาน่าสนใจดีคือมันปรับซ้ายขวาซ้ายขวาได้แต่ว่าเราจะปรับขึ้นลงมันไม่มีคุณต้องใช้เนี่ยต้องใช้แผ่นบังลมเนี่ยในการเปิด บังคับทิศทางลมแทนไม่ทำให้มันเป็นช่องแบบ หมุนได้ปรับได้เป็นโดยรอบไปเลยวะ อันนี้ไม่เข้าใจ ตรงนี้ไม่เข้าใจจริงๆตรงนี้แปลกแล้วไม่ได้แปลกแบบที่ผมชอบด้วยนะข้างหลังของเบาะคู่หน้าเนี่ยมีช่องสำหรับใส่ของให้ด้วยก็คือ นี่มีช่องใส่หนังสือข้างล่างแล้วมีช่องใส่ของกระจุกกระจิก ข้างบนตรงนี้มีด้วยแล้วก็มีมาให้ที่เบาะทั้งคู่เลย อันเนี้ยอเนกประสงค์ดี แต่มองไปแล้วอายา เพิ่งเห็น เข็มขัดนิรภัยข้างหน้าท่านผู้ชมเข็มขัดนิรภัยข้างหน้า ปรับสูงต่ำไม่ได้นะฮะอันนี้หักคะแนนนิดนึงประตูเนี่ยขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ รู้สึกว่า ช่วงเนี้ยช่วงต้นๆเนี่ยมีที่เปิดโล่งให้มากกว่า Mitsu Xpander แต่เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูจะเป็นยังไงนี่ปรับเบาะถอยไปหลังสุดแล้ว เฮ้ย สบายท่านผู้ชม โอ้โหนี่แบบ เข้าออกง่ายมากเบาะนั่งปรับสูงต่ำได้นะฮะ ปรับไปประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหนี่ ยืดขาได้ยาวเลยเดี๋ยวผมลองปรับเบาะขึ้นไปข้างหน้านิดนึงแล้วกันนะประมาณนี้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งถนัดนะครับแล้วก็พวงมาลัย อ่ะอุ้ยหล่นเลย ปรับขึ้นปรับลงได้นะฮะ ฮันแน่ โอ้ยพวงมาลัยปรับได้4ทิศว่ะ เข้าท่าเข้าท่า คือ แหมใน segment เดียวกันเนี่ยก็ Xpander เขาก็ปรับได้4ทิศ Veloz ก็ปรับได้4ทิศนะครับก็รู้สึกจะมีตระกูล Suzuki Ertiga กับ XL7 เนี่ยที่ปรับได้แค่ขึ้นลงตำแหน่งการนั่งต่างๆเนี่ยดูค่อนข้างนั่งสบายนะเพียงแต่ว่า พอปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ย ส่วนที่เป็นแผงกระจกไฟฟ้ากับด้านข้างเนี่ยจะเบียดขาเข้ามาหน่อยตรงนี้ความสบาย ผมว่าสู้ Suzuki XL7 ไม่ได้ในเรื่องของพื้นที่ขานะในการแหกขาเงี้ยผมว่า Suzuki XL7 จะสบายกว่า แต่ว่าเรื่องตัวเบาะ เรื่องตำแหน่งการแต่ว่าเรื่องตัวเบาะเรื่องตำแหน่งการขับขี่เนี่ยได้ Veloz ได้นะครับสำหรับแดชบอร์ดและการตกแต่งภายในนะครับก็เป็นอย่างที่เห็น ผมคิดว่า Veloz เนี่ยออกแบบมาได้ดูค่อนข้างดีนะฮะ คือดูแพงอะ่ะ แม้ว่าวัสดุของมันก็จะเป็นไปตามราคาของมันก็ตาม เจ้า Veloz เนี่ยด้วยความที่เขาเพิ่งออกมานะ ก็ทำให้ภายในก็ดูสดกว่าชาวบ้าน ที่สำคัญก็คือมี ambient light นะครับ ambient light ตกแต่งภายในเป็นแสงสีน้ำเงินให้ด้วย ทั้งรุ่นถูกและรุ่นแพงเลยเนี่ยครับบรรยากาศของภายใน อันนี้ผมว่าทำมาได้ดูดีนะ ถ้าขายราคาประมาณ 800,000 เนี่ย สวยเลยล่ะ อันนี้คือแผงข้างประตูท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมีแสงสีน้ำเงินน้ำเงิน อันนี้คือไม่ใช่ประกอบแล้วเพเยอนะฮะ อันนี้คือ ambient light ไฟตกแต่งภายในที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะ มีตรงแผงประตูนี่นะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือตรงคอนโซลนี่ครับเรื่อแสงสีน้ำเงินออกมาอย่างนี้ เอออย่างเงี้ยเข้าท่านะฮะ เข้าท่าเลย ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ทางด้านซ้ายของคอนโซลนะครับ มีช่องชาร์จไฟ 2.1 แอมป์นะครับ แล้วก็ช่องต่อ USB สำหรับระบบมัลติมีเดียอยู่ด้านคนนั่ง ซ่อนลึกไปนิดนึงนะฮะ มาซ่อนซะตรงนี้เลยแหม อันนี้เรามาเล่นโซนภายในกันนิดนึงนะฮะ อย่างแรกเลยขอดูเช็คแผงบังแดดหน่อย ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าไม่สำคัญ แต่ก็ขอดูอยู่ดีแหละอ่ะ เฮ้ย บังแดดมีไฟ บังแดดมีฝาปิดมีไฟอ่ะ อย่างมากมึงแค่ข้างนี้แหละ ไอ้ข้างคนขับไม่น่ามีหรอก <laughs> โอ้ยทำไมกูไม่ซื้อลอตเตอรี่วะวันนี้ ให้มาสักหน่อยเถอะ ให้มาสักหน่อยเถอะรถ segment นี้ผู้หญิงเขาใช้ก็เยอะแยะนะครับ ใส่มาให้ผู้หญิงแต่งหน้าง่ายๆกันหน่อยก็ดีไม่น่าเลย มองไปที่กระจกมองข้างนะฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันจะมีรูปรถอยู่ตรงปลายกระจก เพราะว่า Veloz เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นถูกรุ่นแพง คุณได้ระบบแจ้งเตือนรถที่อยู่ในมุมอับกระจกมองข้างตลอดนะฮะ มีให้ทั้งสองรุ่นเลย อันนี้ถือว่าดีอ่ะ ถือว่าชดเชยความผิดกับไอ้กระจกบังแดดมึงไปได้แล้วกัน ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูแป๊บหนึ่งเนาะโอ้โอ้เดี๋ยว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 ให้ดูตอนสตาร์ทใหม่ นี่ Welcome มีทั้งเอฟเฟกต์แสงสีเสียง มาตรวัดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทางขวาเป็นดิจิตอลแบบดิจิตอลจริง ๆ เลยนะฮะ เนี่ยวัดรอบขึ้นมาเป็นลูกๆอย่างนี้ โอ้โหเว้ย โอ้โหเว้ย อ่ะ มีฟังก์ชันอะไรดู มีทริป มีเปลี่ยน แล้วมีหน้าจออะไรให้ดูเปล่า นี่ นะ อ๋อมีเมนูด้วยอ๋อประมาณนี้ใช่ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะมีระบบ Pre-collision แจ้งเตือนก่อนชนหน้าด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นรองจะไม่มีอ๋อเนี่ย หน้าปัดเล่นได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนละกันเราอยู่ในที่ ที่มันไม่ควรสตาร์ทแต่แรกแล้ว พอดับเสร็จปุ๊บ see you เรามี Drive Info มีสกอร์ให้ด้วยฮะวันนี้ทำคะแนนรักโลกได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไฟหน้าออโต้นะครับ มีไฟสูงออโต้ด้วยเว้ย <laughs> เอาดิ สำหรับ Veloz นะ ไม่ว่ารุ่นไหนคุณจะได้ Rear Cross Traffic Alert แล้วก็ Blind Spot Monitoring System นะฮะ แต่ไอ Toyota Safety Sense ส่วนอื่นๆเนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่นพรีเมียมนะครับ อย่างเช่นระบบเตือนก่อนชนด้านหน้า อันนี้จะอยู่ในตัวท็อปเท่านั้น เครื่องปรับอากาศเป็นแบบจอธรรมดานะฮะ อ่ะเย็นเย็นอ่ะปิดก่อน ส่วนอันนี้จอกลางนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะได้จอ 9 นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay แน่นอนนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นรองตัวนี้จะเป็น 8 นิ้ว ส่วนไอจอที่อยู่บนหน้าปัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรองรุ่นท็อปคุณได้ 7 นิ้วแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ มีปุ่มโชว์กล้องนี่พอกดปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลัง โชว์อย่างนี้ เฉพาะรุ่นท็อปคุณจะได้กล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ความชัดต่างๆก็ ไม่แน่ใจเหมือนจะชัดของ Corolla Cross อยู่ต่างหากนะฮะ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรได้ไหม แล้วลองกดปุ่มกล้องดู อ่ะ เปลี่ยนได้ อ่ะโอเค กดปุ่มรูปกล้องที่พวงมาลัยเนี่ยครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนการโชว์มุมมองอย่างนี้ได้ เออ โชว์มุมด้านข้างให้ด้วย อันนี้เข้าท่า และเป็นของที่มีเฉพาะตัวท็อป ภายในก็เล่นกันให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับผม อ่ะมาตรวัด
โอเคครับ
ปรับรูปแบบเนี่ยก็คือ โชว์มาตรวัดรอบแบบนี้ก็ได้ฮะ
ใช่ครับ
แล้วมีมาตรวัดรอบแบบอื่นไหมพี่
มีครับอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งครับปึ๊บ
ครับอันนี้คือแบบเป็นหลอดอย่างนี้
อ่า
เออผมนึกว่าไม่รู้ว่ามีแบบนี้ด้วยอ่ะ
มีแบบที่สามครับ
โอ้โห อันนี้ feel Lexus มาเลย
ใช่ครับใช่ แล้วก็เป็นแบบที่สี่ครับ
อันนี้ก็หุยพี่มันเหมือนค่ายรถเยอรมันที่มีห่วงมากกว่าโตโยต้านิดนึง
อ่า พอแบบ ต่างๆพอใช่ <laughs> พอกดได้เปลี่ยนได้โหมดเป็น power ปุ๊บ
ครับ
จอจะเปลี่ยนเป็นส้มจุดๆจะเปลี่ยนเป็นส้ม
โอ้โห
อันนี้ธรรมดานะครับแล้วก็ power mode
เออ เออดี เอาอันนี้ไว้เลยละกัน เพราะว่ามันดูเยอรมันสุดละ
<laughs> ได้เลยครับได้เลยครับ
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้ เราอยู่ในรถทดสอบ Toyota Veloz นะฮะ ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้พี่ชื่ออะไรนะ
นุกครับ
พี่นุกนะ พี่นุกบอกว่าให้ผมกดปุ่มนี้ อันนี้ก็คือปุ่มที่คุมเข่าขวาเนี่ยเป็นระบบควบคุมการรถออกนอกเลน
ใช่ครับปิดเปิดทันที
นะครับถ้า ไฟสีส้มบนหน้าปัดหายไปคือ
แปลว่าเปิดใช้งานอยู่
เปิดใช้งานอยู่
ใช่
ระบบของรถคันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าวิ่งไปทับเส้นเลนปั๊บ มันช่วยหักพวงมาลัยให้เลยใช่ไหมครับ
จะมีดึงกลับให้ด้วยครับ มีเสียงเตือนพร้อมกับดึงประคองกลับเข้ามาให้อยู่ตรงกลาง
ดึง มีระบบประคองพวงมาลัยระบบประคองพวงมาลัยเนี่ยมีเฉพาะตัวท็อปหรือมีตัวล่างด้วยนะพี่
มีตัวท็อปครับ
ในตัวท็อป
ใช่ ที่มี TSS ก็คือ Toyota Safety Sense
ครับถ้าเป็นตัวรองเขาจะมีแต่ Blind Spot Monitoring
ใช่ครับ
แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert
ใช่ครับ
โอเคครับพี่
แล้วก็มี Auto Brake Hold
Auto Brake Hold นี่เรารู้กันอยู่แล้วมันคืออะไร โอเคท่านผู้ชมยังไม่ได้จับเวลานะฮะลองเดี๋ยวผมจะมาให้
ครับ
3 2 กด 40 60
ก็เริ่มชะลอ
80
นี่ล้อทับเลนเบรกหนักครับปึ๊บเลี้ยวขวาตรงนี้เลยครับ
เราไปล็อกไหนครับ
ย้อนเข้าช่องนู้นครับ
โอเค
ใช่มีเส้นทางครับปึ๊บเป็น slalom แบบ lane change ครับ ไปเลยครับโยกได้เลย
ปุ๊บ ปุ๊บโยก
ต่อครับ
นี่ lane change นะ ฮะ
lane change ครับเข้าเลย
ระบบการทรงตัวทำงานนี่นะ
ใช่ชะลอแล้วก็กลับรถครับ
เฮ้ยพี่ คือผมก็เข้าใจนะว่ามันเป็นรถครอบครัวโยงๆแต่ว่าถ้ามาจาก Avanza generation ก่อนมาขับคันนี้ช่วงล่างคนละ feel กันเลยนะ
คนละ feel เลยครับใช่
หนึบขึ้น หนึบขึ้นอันนี้แบบสู้ Xpander ได้เรื่องความหนึบนะเท่าที่รู้โอเค3 2 กด 60แล้ว
โยกไปเลยแล้วก็เบรกครับ เยี่ยมครับเลี้ยวซ้ายครับแฟนชิดซ้ายเลย
ชิดซ้ายครับ
มาเลนนอกเลยครับที่เป็นกรวยตั้งอยู่ตามขอบใช่ครับผม
นู้นนะครับ
ทีนี้ในเรื่องของมุมมองนะครับมองที่ช่องหูช้างที่เป็นกระจกเล็กให้เห็นกรวยทางขวามือแล้วก็เร่งเพิ่มไปได้เลยครับ อันนี้เราเข้าได้สักประมาณ40ครับลองดู30ถึง40
เดี๋ยวผมลองอีกรอบได้ไหมครับ
ลองเพิ่มได้เลยครับได้เลยตามสบายครับ
43นะครับ ยังไม่หลุด เฮ้ย Avanza รุ่นเดิมเนี่ยกินหญ้าแล้วนะ โอเคออกช่องนู้นเนาะ
ช่องนู้นครับตรงช่องนู้นขึ้นสะพานครับ
ขึ้นสะพาน
สะพานความเร็วสัก30ครับ
โอเควันนี้ลองขับกันขำๆท่านผู้ชมใน track นี้ก่อนนะแต่เดี๋ยวหาเรื่องลองของจริงที
ใช่ครับ ใช่ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ปล่อยเลยไหล
พอดีปุ๊บ
ตึกเฮ้ย คือมันตึงตังมีความตึงตังบ้างมีความตึงตัง
นิดๆครับครับ
น้ำหนักพวงมาลัยความเร็วต่ำก็เบานะฮะ
เอาสลัดเราเหมือนเดิมครับไปเลยเมื่อกี้50ลอง 60ดูครับ
โอเคไปเลยอ่ะ
ไป
นี่ผมกด โยกครับ ขวา ซ้าย ขวา อ่ะ lane change อ่ะ60ไป เนี่ยระบบมันก็ช่วยอยู่ดีอ่ะ
ใช่ครับ
เบรก มีไฟฉุกเฉินให้ตอนเบรกด้วย
มีให้ด้วยครับมีให้ด้วยครับ
ระบบการทรงตัวมันทำงานไว ผมเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าการที่มันเป็นรถครอบครัวเนี่ยมันต้องรักชีวิตเอาไว้ก่อนมากกว่าความสนุก
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแค่นี้พอ
มันนวลนวลเนียนเนียน
ใช่ ระบบทำงานก็ไม่แรงมันก็มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ใช่ใช่ครับ
รู้สึกที่แป้นเบรก
ใช่ครับ
ก็เป็นรถที่ ตอนนี้ผมว่าเอาผมรู้สึกได้ว่าเราลองกันในสนามเนี่ย ตาม scenario ที่ได้ลองเนี่ย ไม่เป็นรองคู่แข่งแน่นอน
ลองช็อตซ้ายครับความเร็ว10นิดๆครับได้
10 นิดๆตรงนี้เป็นจำลองพื้นขรุขระท่านผู้ชม ตึก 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 ผมใช้16เลย
ได้ครับ
เนี่ย ดึก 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 ได้อยู่
มันไม่แถมมันไม่แถมด้วยความที่มันไม่แถมมันหยุดเร็ว
ได้อยู่ ใช่ผมว่าเขาจูนช่วงล่างมาหนืดกว่าที่ผมคิดไว้
นะครับมันทำให้ feel อ่า
ผมนึกว่าจะไปแนวนุ่ม
อีกรอบก็ได้นะครับอีกรอบก็ได้
ก็คือปุ่ม drive เนี่ย ถ้ากดสั้นๆ จะเป็นการ
เป็น power mode
เข้า power mode แต่เข้า eco mode ก็คือให้กดค้างยาวๆ
ก ดยาวๆ ใช่ครับ
ก็จะมีไฟ eco ขึ้น
ใช่ครับ
กดอีกทีเป็น power เอาทีนี้ทั้ง power ด้วย
ขึ้นได้กันใช่ครับแต่ทีนี้มันจะอ่านการขับขี่ของเราละ
กดค้างดับ
ใช่ครับ
ปึ้งผมกดให้ขึ้น power
power ไปครับ
โอเค ลองไปนะครับ 3 2 กด 40
step เข็มวัดรอบ
60 มีการไล่เข็มวัดรอบเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเบรกครับ
80
เปิดเครื่อง เกียร์ครับ
เฮ้ยมันเป็นรถที่มันมีเสถียรภาพมากกว่าที่คิด
ใช่ครับคือใช้คำถูกต้องเลยครับคือมันมากกว่าที่เราตั้งใจไว้ที่เราคิดไว้ใช่ครับ
นะ มันมากกว่าที่ตั้งใจไว้ คือเราเคยขับ Avanza มา2 generation
อ่าครับ
อีนี่คือ ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนี่ผมลองแบบครึ่งคันเร่งนะ
ได้ครับ
เนี่ยคันเร่งครึ่งเดียวนะครับพอกดครึ่งคันเร่งครึ่งครึ่งเนี่ยดันเร็วอ่ะ กดคันเร่งครึ่งครึ่งเนี่ยไปเร็วไม่แพ้กดคันเร่งเต็มๆแปลกดี นะครับอยู่ตรงกลางลานเนี่ยท่านผู้ชมคือคุณนิธิท้วมปฐมนะฮะ
อ่า
ตอนนี้คงด่าผมอยู่ในใจ <laughs> มึงจะมาวนอะไรกันบ่อยนักหนา
เบิ้ลด้วยเอา
<laughs> วน นาเต้ยบอกไม่แฟนกวนตีนกูอีกละ ครับปล่อยเราปล่อยก็ทำงานต่อดีกว่านะครับ จากที่ลองนะครับท่านผู้ชมในสถานี ใน TDEX แห่งนี้ ผมพอจะบอกได้ว่าถ้าเรื่องอัตราเร่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับคู่แข่ง อาจจะไม่เร็วเท่า XL7 แต่ว่าน่าจะเร็วกว่า Xpander นะ ออกตัวหนืดๆเหมือนกัน รถ 1,500 ตัวขนาดนี้มันก็ต้องได้อย่างนี้แหละล้อ 17 อีกต่างหากนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผิดคาดคือ โช้คอัพหรือช่วงล่างเนี่ยจูนมาค่อนข้างหนืดกว่าที่ผมคิดไว้ นะครับ คือ เคยขับ Avanza มาก่อนน่ะแล้วมาเจออย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ช่วงล่างไม่น่าใช่อย่างนี้นะ มันหนืดกว่าที่คิด มันหนืดกว่าที่คิด เรียกได้ว่าถ้าขับความเร็วไม่เกิน 60อะหักหลบอะไรก็ตามอะไม่คว่ำปลอดภัย แต่ในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ขับกันแค่ 60 นะครับ เราขับกัน 80 90 120 บางคนอาจจะ 104 อันนี้ต้องลองไปขับบนถนนจริงๆดูอีกทีแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับผม และนี่ครับท่านผู้ชมนี่คือ Toyota Veloz ใหม่ พร้อมเปิดรับจองกันวันที่ 24 กุมภาพันธ์ในขณะที่ท่านกำลังดูคลิปนี้อยู่นี่เองนะครับผม ราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกด้วยออปชั่นขนาดนี้จัดมาขนาดนี้ผิดวิสัย Toyota แบบนี้ ถ้าหากว่าเซ็ตราคาได้ดียอดขายฉลุยแน่นอน รุ่น Smart ตัวเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถทำราคาได้สัก 700,000 กลางๆ กำลังสวย ส่วนรุ่นท็อปนะครับรุ่นพรีเมียมถ้าเกิดว่าทำราคามาได้สัก เอาเป็นว่าไม่หนีกับ Xpander ผมเชื่อว่ายอดขาย น่าจะเป็นตัววิ่งหัวใน segment ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องสวยไม่สวยอะไรดีไซน์เป็นยังไงนั้นก็ตามที่เห็นในคลิปนะครับ ก็แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันหรือคิดเหมือนกันต่างกันก็ได้ วันนี้ผม Pan Paitoonpong นะครับ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าถ้าเรามีโอกาสได้ขับเจ้า Toyota Veloz แบบนี้เต็มๆบนถนนนะครับผม รอวันนั้นอยู่ครับ วันนี้สวัสดีครับ